เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซาเล้ง โอ้ยสีคือแจ่มแสะ ป๊าดสีแม่ระบบไฟครบครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ นี่ซาเล้งครับซาเล้ง ทดสอบ นะครับระบบไฟ เพื่อความปลอดภัยนะครับ หลอดไฟนี่หลอดละ150 บาท LED โอ้แจ้งแห้งกว่าไฟของมันหมดเลยนี่ แต่ว่าต้องให้กดให้มัน ฝังให้มันกดลงพื้นเนี่ย แง่ตารถสวน แต่ว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายกับบ่มันได้ดอก แต่มันก็ยังแสบตาอยู่เลยล่ะ ต้องหาแนวปกอยู่ประมาณ เป็นแนวปกบังคับ บ่ให้แสงมันจ่าออกข้าง ประมาณนี้ ระบบโชคโอ้ใส่งานได้ดีอยู่ ระบบโชค2 สเต็ปนี่ เวลารถเบ้านี่เห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่ เวลารถเบ้านี่ เขาก็สิ เวลามันมีแห้งกดปุ๊บ โชค2ตัวนี้ทำงานทันที แต่ถ้ามันบ่มีแห้งกดก็คือ นี่คือรถเปล่ามันจะมีจังหวะโยกให้โชคอันนี้อันเดียวใช้งาน มันก็สินิ่ม นี่ที่มันดังแต๊กแต๊กแต๊กนี่ก็คือ นี่โชคตัวนี้ นี่ ตัวนี้มันจะไปเตะกับเหล็กข้างบน ปกติแล้วมันต้องหาแผ่น พลาสติกแผ่นยาง กันโชคนะ ยางกันสะเทือนมาใส่ มันก็จะเงียบ เวลารถเบามันก็จะนิ่ม เวลาแลนซาเล้งเป่า เขาทาอยู่ตัวละ มันเป็น งานทดลองเนาะ มันก็บ่มีผิดมีถูกดอก แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้สร้าง ไง ไงแฮง ก็ เอาเรื่องอยู่ ระบบโซก ประมาณนี้เลย ช่องว่างอยู่เกือบนิ้วอะ ช่องว่างของตัวนี้ ครึ่งนิ้ว ไฟท้าย เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวเบิ่งดู โอเค ยังบังโคลนบ่ทันมี ต้องหาบังโคลน ตัวนี้คือต้องใส่ล้อแม็กแล้วล่ะ ซี่ลวดมัน เนี่ย ซี่ลวดมันอ่อน เวลานั้นรถมัน เวลาเลี้ยวขวารถมันเท รถมันสาดปุ๊บนี่ เนี่ย ล้อมันจะบิด นี่ ล้อมันจะล้มๆ ไปทางซ้ายเนาะ เวลาเขาเข้าโค้งขวา ต้านแรงบ่ได้ ต้านแรงสาดบ่ได้ ต้องใส่ล้อแม็ก สวิงอาร์มนี่น่าจะได้ย่นเข้าอีก ต้องได้ย่นเข้าไม่ไกลๆ ดุมเลย เพราะว่ามันห่างไปแล้วเพลา ช่วงเพลามันจะยาว มันเฮ็ดให้เพลาโก่งได้ เวลาเจอแรงกดแรงสาดเข้าไปเพลามันจะโก่ง เห็นๆ เลย ล้อมันก็จะเอียงๆ แบะๆ ออก เวลาเอาเลี้ยวขวา นี่คือปัญหาของซี่ลวด โอเค คร่าวๆ ก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ส่งงาน ช่างเปงเขาอยากใส่แล้ว เขาว่าเขาอยากขี่ยกล้อข้างนึงเขาว่า เอ้ย แล่นสามล้อให้มันแล่นได้มันหยัง สิแล่นสองคือเก่านะ มันต่อซาเล้งมันสิแล่นสองล้อคือเก่า มันยกข้างนึงกัน โอเค เอา สวัสดีครับ